แม้เลิกรากัน แต่ขอเป็นเพื่อนกับอดีตสามี ล่าสุด ขวัญภิรมย์ หลิน เคยมีเสี่ยขอเลี้ยงดู หลังห่างหายวงการไปนาน ขวัญภิรมย์ หลิน อดีตดารา หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน ซึ่งเธอได้ยอมใจอ่อนออกสื่ออีกครั้ง หลังจากที่ไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดา ถามว่าห่างหายไปนานเลยทำอะไรอยู่ตอนนี้ ขวัญได้ตอบว่าออกจากวงการก็ไปทำสวยอยู่ประมาณ 5 ปี หลังจากนั้นก็ไปมีครอบครัว มีทายาท2 คน ก็เลี้ยงทายาทอยู่บ้าน ไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนมากก็จะไปช่วยเป็นที่ปรึกษาเวลาที่เขาจะเปิดสปา วางงานว่าจะต้องมีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง แล้วก็ไปเป็นล่ามแปลภาษาจีนให้กับหมอ ถามต่ออีกว่าช่วงที่ตัดสินใจไม่ทำงานในวงการมีความคิดถึงวงการบันเทิงไหม ขวัญได้ตอบว่าเวลาดูละครก็คิดถึงบ้างค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนที่ออกไปเพราะตัวเองเบื่อเองเลยออกไป เสร็จแล้วพอไปใช้ชีวิตอยู่ภายนอก จากตอนที่อยู่ในวงการ เวลาไปไหนก็จะโดนนินทาตลอด อย่างพวกผู้ชายก็คงจะชวนกัน ชวนดูเรา จ้องเราอะไรประมาณนั้น ก็เป็นที่สนุกสนานให้คนเอาไปล้อเราว่าเป็นพวกดาว แต่พอออกจากวงการปุ๊บ เดินไปไหนก็ไม่มีใครจำได้เลย ก็รู้สึกว่าเป็นคนธรรมดานี่แหละดีแล้ว สบายใจ 20 กว่าปี หลังจากออกจากวงการมา เดินไปไหนเป็นคนธรรมดาไปเลย ไม่มีใครจำได้เลย ชีวิตขวัญมีความสุขดีมากค่ะ แต่อยู่ในวงการมันได้เงินดี ออกไปทำงานข้างนอกน่าจะเหนื่อยกว่า เผอิญเป็นคนชอบค้าขาย ออกจากวงการก็ไม่ได้มีผลเรื่องการทำมาหากิน เพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในวงการสื่อก็จะช่วยได้ มันจะเป็นที่รู้จักเร็วกว่าคนปกติธรรมดา แต่สำหรับเรามันไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้ ตอนทำงานอยู่ในวงการได้เงินเยอะก็จริง แต่ว่าเงินที่ได้มา มันทำให้ทุกข์ ได้เยอะนะตอนนั้นน่ะ ทำงานทุกวัน วันหนึ่งวิ่งรอบหลายงาน โชว์ตัวเอย ถ่ายหนังถ่ายละคร วันๆนอนแค่ไม่กี่ชั่วโมง ได้เงินแสนเงินล้านมาเร็วมาก แต่ได้เงินมาก็ไม่มีความสุข เวลาเดินออกไปไหนก็จะโดนนินทา โดนเขาดูถูกเสมอ เมื่อถามว่าเคยมีเสี่ยมาขอเลี้ยงไหม ขวัญได้ตอบว่าก็มีเรื่อยๆนะ ผู้ใหญ่ที่หวังดีกับเราก็บอกมีผู้ใหญ่คนนี้เขาชอบเรา เขาจะรับเลี้ยงดูนะ เราก็ไม่เอา เขานัดให้เจอผู้ใหญ่ก็ไม่เอา เขาก็บอกนิสัยแบบนี้ ชอบคบแต่เด็กๆ มันได้เงินได้ทองที่ไหน แล้วตอนนั้นมีแฟนอยู่เพียงแต่ไม่ได้เปิดเผย นอกจากนี้เธอยังได้เผยถึงอดีตสามี เบิร์ดพิทยา ทราบข่าวว่าอดีตสามีผันตัวเองมาเป็นพนักงานส่งของก็มีโอกาสได้พูดคุยกับตัวเขาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา กับเบิร์ดเลิกกันด้วยดีไม่มีปัญหา ที่เลิกน่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตมากกว่าที่ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันเรื่องการเลี้ยงลูก นอกนั้นไม่มีปัญหา เขาเป็นคนที่รักลูกมาก